ใส่ไปนะครับซุป นะครับ ปึ๊บมันจะพอดีครับมา ปึ๊บ นะครับ สวัสดีครับวันนี้ไอ้หนุ่มหนองบานกะทิ พามา เข่าไข่ผาครับ ครับไข่ผา ก็มีนี่ครับที่เฮ็ดไว้ ไก่ นี่ครับ เหล็ก สปริง นะครับเนาะ เอา เริ่มกันเลยครับบันแรกกะ กะ เนาะบันแรกกะสิ ที่ผมบอกกันเนาะครับเนาะ ตามนี้คลิปเนาะกะ ครับ ปึ๊บ ครับเนาะ วันนี้อันนี้ใส่ยังไง ก็คือวัดครับวัดเท่ากับ เอา นี่ครับ วัดครับก็คือก่อก่อน ก่อไว้นี่ ก่อนี้ปั๊บ แล้วก็ดินสอ ขีด นี้ ขีดนี้แล้วก็จ่อหู้ลงไปครับ จ่อหู้ ครับ ผมจ่อให้แล้วแล้วครับ จ่อหู้ลงไปจ่อให้มัน สอดแล้วครับ เห็นปะ สอด นี่ครับหู้ หู้แหลกๆเลยครับ หู้มันที่มันสอด อันนี้เฮ็ดไว้หยังร่องนี่ ร่องนี่ก็คือเฮ็ดไว้ตอนเขาพับพับขานี่นะครับพับขามัน ครับเจาะ นี่ร่องนี้ ร่องนี้ก็เจาะครับ เจาะไว้เฮ็ดร่องนี่ครับใส่เอา ลองเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องครับ เดี๋ยวหาลายกัน บ่แม่น ไล่เดี๋ยว ครับ
แม่นหันทางหัวตีออก
ให้คิดบ่
ข้างหลัง
นี่บ่
แม่น
ครับ ใส่ไปนะครับซุป นะครับ ปึ๊บมันจะพอดีครับมา นอน ครับยิ่งก็ทีดีขึ้นเนาะ อันนี้ให้แตงครับแตงนี่มันต้องงัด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 มาให้อย่างเงี้ยให้มันแข็งครับ นี่เฮ็ด ครับ เสร็จแล้วครับ ทางท้ายครับมานี่ครับ ลองทีกันคือ พับเล็กตัวนี้ครับ พับเข้ามานี่ตัดก่อนนะครับตัดให้พอดีงามๆตัดงามกับพับเข้าไปตัดงามกับพับเข้าไปเอาค้อนนะครับตีตะปูแล้ว ตีลงไป อันนี้ร่องนี่ก็เฮ็ดน้ำมาเฮ็ดร่องมันก็สิเป็น มันก็สิขึ้นมาบ่งามครับนี่คิดร่องมันจะตดโมดลงสินะครับมันจะขึ้นมาสูงๆสินะ นี่สิมันจะบ่งามเขาก็เฮ็ดร่องลงไปเพื่อให้มันฝังอันนี้ลงไป จะเครื่องนึง นะครับเนาะก็สิได้แล้ว เนาะ นี่ก็เอายางนะครับห้องไว้เด้อ นี่ นี่ ห้องไว้นี่ครับ นี่หูนี่ นี่หูนี่ห้องไว้ ตัดไว้ซ้ำ ซ้ำตัดพอดีพอดีนะครับ ครับ นะครับเนาะ เห็นบ่ อันนี้เขาก็ เอาลูกมาใส่ครับ ลูกก็ร้อยมันนี่เขาก็กลับปั๊บลงนี่ เออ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  ก็จะเด้งปุ๊บขึ้นมาเองครับมันมันจะมันเอาบ้านลงมันก็จะเด้งเองครับเพราะเป็นอย่างที่เขาเอาหนังยางใส่ ข้างในช่องนี่เนาะ นี่พอได้ใส่ครับเลยเอามือใส่ก่อน ครับ สำหรับ บางคนถามว่าแอร์นี่แอร์ไหนนะครับแอร์นี่ก็ก็จะมี อันนี้เป็นเป็นโล่ครับ นี่เหลี่ยมๆนี่ก็ที่เป็น อันนี้คือฟ้ามอมอห้าง ลูเมียมห้าง ครับ อันนี้ก็คือ สีแดงคือแผ่นพลาสติกครับ อันอยู่นี่มันจะเป็นแผ่น แผ่นอัน แผ่นอันนั้นป่าเพิ่นเนาะแผ่นฝาปิดบ่อป่า น้ำเพิ่นนะครับ บ่อป่าเลี้ยงเพิ่น เป็นพลาสติกแข็งครับหนาๆหน่อยครับแล้วก็นี่อันสุดท้ายเป็นไม้ครับ ไม้ไม้แบบแล้วเขาจะมักส่งเลยครับเสร็จแล้วเขาก็ เอาไส้แล้วครับเขาก็ ตะปูตีครับ จ่อก่อนนะครับ บ่แม่นตีไปแล้วได้แตกเลยครับจ่อก่อน ครับ ครับแกะแล้วก็ทำการ ถูขัดมันครับ อันนี้เป็นไม้ดู ด้ามนี่ ต่อเอาเลยครับนี่ด้ามมันห้อยแตกๆนี่ นี่ครับด้ามเป็นไม้มันมันต่อครับต่อเอามันมีไม้ครับไม้ ครับ เอาเบิ่งอีกเทียแล้วครับเด้อ เดี๋ยว เบิ่งอีกเทียครับ เบิ่งอีกเทียเนาะ วัดเอาไข่ใส่แล้วก็วัด เอาอันนี้ไปเกาะมันก่อน เกาะ เกาะไว้กัน เกาะปึ๊บ พอดีแล้วก็จ่อหู จ่อนี่จ่อนี่เห็นบ่เนี่ย จ่อให้มันสอด เสร็จแล้วก็เอาใส่ที่ครับ ครับใครก็งอเอา เอา สปริงนะครับนี่ซะอัน ลวด ซี่รถนะครับนี่ซี่รถหันออกได้ครับมัด ปั๊บ นี่ให้ได้แต่งเลยครับ โอเคนะครับเนาะ นี่เขาก็ตัดเสร็จแล้วเขาก็เขาเลยเขาก็ตัด นี่ออกนี่ออก เอากาวน้ำหยอดไว้จักหน่อยพอให้มันเคลื่อนไปเคลื่อนมา นี่ก็ตีไปแปร พับลงพับลง เอา เดี๋ยว เสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง นะครับเนาะ
เสร็จแล้วสิเป็นจั่งซี้
โอ้ อ่ะเอาไป ครับเสร็จแล้วครับอันนี้ เสร็จแล้วมันจะเป็นยังซี่ครับโอ้เอาไข่ออกแล้วว่าเป็นยังครับ นี่ เป็นครับ ตรงก็จะเป็นมากที่ นี่พับอันนี้พับยังบ่ดีนะครับนี่พับพับเฝ้า
ของหอนยอด
เออเอากาวหยอดนะครับ กับเจ้าหู้ไว้มาจักหน่อยมัน ครับอันนี้เป็น ไม้สัก นะครับ เสร็จแล้วนะครับนี่เห็นบ่ พับลงที่ผมบอกว่าพับบ่พับบ่ได้ น้ำบ่จ่อร่องหน่อยๆไว้เอาซิวครับป๊อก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 แล้วครับบีบลงน้ำบ่น้ำบ่ซิวนี่ตีลงนี่ ไม้สิแตกครับ ไม้ผาสิแตก เดี๋ยวก่อน นี่ครับก่อนตี ครับ ฝาดลงป๊อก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 ไปครับ นี่ครับแผ่นนั้น แผ่นดำ
ที่มี
สี เอา เบิดแล้ววะนี่ เบิดแล้วครับ เอาซ้ำนี้ก่อนครับฝาก กด ซับสไครบ์ กดติดตามกันนี้นะครับ นี่ครับแผ่นพลาสติก แผ่นนานา ด้าม ครับ ก็แปะให้ครับ ครับนี่แหละครับ สวัสดีครับ